สุวรรณเลขานั้นหมายมั่นปั้นมือสนามนี้ขอค่าแต่ชาละวันบอกว่าเจอใครไม่เจอเจอฝีพายชาวบ้านแท้ๆลูกหม้อถอยไม่เป็น
ก็ต้องยอมรับว่าชาละวันลำนี้ครับก็เพิ่งขานออกจากถ้ำทำมาใหม่ๆถือว่าไปทำสาวมาจากอู่ช่างตีออก
มาแล้วดูสิว่าทีมงานไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมมันขึ้นขี่ชาละวันมันจะถูกล่องถูกเรือถูกลำแล้วไม่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินฝั่งอนนท์แต่สุวรรณเลขาหมาแล้วไอ้ทิศก๊อฟไอ้ทิศก๊อฟไล่บทไล่เบียดพายแรงจะสายหนีประกอบในมองตามสายตาชาละวันไล่บทไล่บี้พายขยี้กัดไม่ปล่อยอะไรไว้ชาละวันฟาดหัวฟาดหางดูสิว่าสุวรรณเลขาจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่สุวรรณเลขาเอาไว้ชาละวันไล่มาจะติดจะคิดตังหรือไม่ท็อปเอ้ย
ไม่สนใจใครทั้งสิ้นไม่สนใจใครทั้งสิ้นนี่แหละครับคือสไตล์การพายของไอ้หมาบ้าแห่งลุ่มน้ำยมทีมงานสิงห์ลำนางจ่าบ้านหมูทอดเริ่มจะไล่ตามอยู่ในขณะนี้ในเมื่อเจอตัวจริงชาเจสุวรรณเลขาถือว่าเป็นเจ้าภาพรวมอีกหนึ่งลำเริ่มเริ่มลำนำหน้าเพราะว่าวันนี้ตัวเรือแปลกๆสีตกแต่งเรือแปลกๆดูซิว่าชาละวันจะไล่บี้ได้หรือไม่ได้
ระยะสุดท้ายเข้าสู่สองร้อยเมตรสุดท้ายดูซิว่าชาละวันชาละวันสิงห์เลโอสามดูซิว่าทีมงานไอหมาบ้าไอหมาบ้าหมูจะออกปากหรือเปล่าวันนี้กินมันเยอะกินมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเอาแล้วไอ้ดูซิว่าสุวรรณเลขาสุวรรณเลขาหนีหนีได้หรือไม่ได้
เอาเลยในนามเจ้าภาพหลักเจ้าภาพดูที่ว่าไหนขณะนี้จะหนีออกหรือไม่จะหนีออกหรือไม่ไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาด้วยชวันไล่เบียดชวันไล่เบียดชวันไล่เบียด
ชาละวันเลขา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 ชาละวันโอ้
ไม่ไหวแล้ว
ชาละวันช็อตครับโอ้ยอย่างนี้ทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับ โอ้ยชาละวันทนพิษบาดแผลไม่ไหวครับโอ้โหนิดเดียวจริงๆฮะ
ครับกรรมการยกธงตัดสินให้ร่องน้ำแดงครับสุวรรณเลขาสุวรรณเลขา ปอนำโชคครับพี่น้อง
ต่อไป
ครับ